แต่ความจริงมันบางแล้ว
เบื้องหลังการจะเป็นอุ้ย
คุณซอ
แกแน่ใจนะว่ามันแกะออก
ออกแน่นอนค่ะ
อันนี้คือ
มันจะได้
นึกว่ามาขัดไม่เรามาข้างในไหนนะก็นี่
แบบบึ้มๆไปเลยพี่บีม
รอ
เปียกจริง อันนี้เริ่มเปียกแล้ว
เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะลายเข้าตักแร้แล้วอะไรเนี่ย
ว้ายสวยมาก
มาว่ะลูกมาเฟีย อย่างน้อย skill ตอนเด็กก็ไม่สูญเปล่าแล้วนะแม่ที่หนูเอาเต็กทูมาติดจะช่วยเอาออกด้วยข้างคือแบบนี้นะกรมันก็ยาวเกินบางทีอะ
ตอนออกเลย
ฮะเมื่อกี้บอกเอาออกง่ายอยู่นะ
จะแบบมันขนเขินอะไร
นิดๆหน่อย
อันนี้เนียนอยู่นะ อะไรเนี่ยวันๆเดี๋ยวเราไปใส่ผมกันค่ะ
เอาละคุณน้าผมยาวอยากผมสั้น ผมสั้นอยากผมยาว ช่วงอยู่บนโซเชียลใหม่ๆมีคนถามว่าทำไมซ้อไม่เหมือนซ้อเลยคะตอนนั้นก็งงว่าคนจีนเรียกนี่เป็นซ้อหมด แล้วคนไทยต้องมีซ้อแบบไหนพอมาเห็นคอนเทนต์นี้อ๋อซ้อมันต้องเป็นแบบนี้ เบื้องหลังถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
นะคะนี่คือการเอาออกแกทีละข้างได้ไหม
แต่ความจริงมันบางแล้ว
ดึงไม่เรียกเลยอะ
ลองเบาๆลองเบาๆหาเบาๆมันไม่ออก
มันต้องดึงแรงๆเหรอ
บอม
เนี่ยเบาๆมันก็ออกแล้ว มันแกล้งนี่หว่าเออเจ็บอยู่
แม่แม่แม่หาทำปะ